ครับนักเรียน อ่า ชั่วโมงครูนะวันนี้นะครูฮอนสอนศิลป์นะครับ อ่าดูครูไหมวันนี้ โอเคนะครับ ตั้งใจดูนะครับวันนี้นะครับครูจะมอบหมายงานศิลปะนะครับวิชาศิลปะที่เรียนกับครู เอ่อเราเรียนเรื่องดนตรีใช่ไหมไม่ใช่ศิลปะแล้วเป็นดนตรีนะครับเทอมนี้ อ่าอยากให้พวกเรานะครับ ทบทวนตัวโน้ต นะ แล้วก็ ฝึกนะครับฝึกจิ้มตัวโน้ต ในแผนผังนะครับที่ครูทำเป็นโมเดลให้พวกเรา นะครับเริ่มจากตัวโน้ตที่เราเรียนกันนะครับ วันนี้จะมาสอนลาย ลายเต้ย โขง ลายเต้ยโขงนะครับ นอนมีลา ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโด ลา โด เรมี เลโด ลา โดเรมี เลโด ลา เราฝึกท่องแล้วก็ เอาหรือยัง อ่านะครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนอ่านนะครับโน้ตลายเต้ยโขงเป็นโน้ตพื้นฐานที่จะเราเรียนวิชาดนตรี ทุกเพลงในโลกนี้ต้องเริ่มจากโน้ตตัวนี้นะครับถ้าเราจำไม่ได้ เราก็เล่นเพลงอื่นไม่ได้นะครับครูมีความคาดหวังว่า นักเรียนเทอมนี้ให้ได้เพลงนี้ นะครับ สำหรับป สองทับสามและป สองทับหนึ่ง สองทับหนึ่ง สองทับสองเหมือนกัน นะครับ อ่ามีอยู่สี่บรรทัดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเราจะแล้วครูจะสอนหลักการจำ เราเรียนกันมาแล้วตัวโน้ตนะครับแต่ละตัว อ่านะครับยังมีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวครูจะพาท่องแล้วให้นักเรียนฝึกท่องแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้ครู ดูนะครับแต่ละคนว่าอ่านถูกอ่านผิดยังไงนะครับ อ่าเช่น นะครับลอลิงลา ซอโซ่ซอนมอม้ามีลอลิงก็ลาเหมือนเดิมแล้วก็ซอโซ่ซอน อันนี้โดอันนี้เสียงสูงดอเด็กคือโดนะครับลา ซอนมีลาเราก็อ่านว่าลา ซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาบรรทัดที่สอง ลาซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลา บรรทัดที่สามครับซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา บรรทัดที่สี่โดเรมีเรโดซอลลา โดเรมีเรโดซอลลาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลาซอนมีลาซอนโดลา ซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เรซอนมีเรโดลา โดเรมีเรโดซอนลา โดเรมีเรโดซอนลาอ่าให้พวกเราฝึกท่องนะครับตามคุณครูและรีกับ นะครับสามารถที่จะทำซ้ำๆหลายรอบเพื่อให้ชัดเจนเสร็จแล้วเราอัดคลิปที่เราคิดว่าอ่านสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวส่งมาทาง ไลน์ของครูจ๋านะครับ อันนี้ให้เขียนลงในสมุดนะตัวนี้นะแล้วก็อ่านให้ครูฟัง นะครับเดี๋ยวเวลามาเจอกับครูครูจะไม่ให้อ่านนะทีนี้จะให้ท่องเป็นปากเปล่าเลย แต่ชั่วโมงนี้ให้เราอัดแล้วก็อ่านมาให้ครูฟัง โอเคนะครับแค่นี้นะครับวันนี้บ๊ายบาย